ปลาตอด
อ้ายขนลุก
นี่ค่ะวิกฤตเป็นโอกาสนะคะตรงสถานน้ำตอนนี้มาเยอะมากเลย แล้วก็ดูปลาสิเยอะมากเลยนี่ ขอเชิญทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านได้นะคะ มีปลาด้วยเนี่ยอยู่พิกัดอยู่ติดกับอบตบางแก้วฟ้า วัดหลวงพ่อเปิ่นค่ะ วัดบางพระ มีเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เป็นเกาเหลาข้าวเปล่าข้าวต้มข้าวแห้งข้าวเปล่าไก่รวน แวะมาชิมกันได้นะจ๊ะ ชื่อร้านป้าจิตก๋วยเตี๋ยวไก่ใต้สะพานจ้า มาไม่ถูกสามารถโทรมาได้นะคะ 098-258-8361 โทรมาถามได้นะจ๊ะ ดูปลานี่เยอะมากเลย เอามา เบียร์อ่านไปถูกลูก ก็มาชิมเรื่องนี้
เคยมาที่นี่ไหมคะ
เคยมาแล้วค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะตอนนี้
ชอบรู้ว่าเราตอนนี้น้ำต้องท่วมเพราะว่ามาเกือบทุกปีอะค่ะ
อ๋อ
นะ
นี่คือเป็นไก่เปล่านะคะ ทีเด็ดของร้านค่ะ คือเป็นไก่เปล่าไก่รวนค่ะ ลูกค้าจะชอบกินเป็นไก่เปล่า นี่จะเป็นไฮไลท์ของทางร้านนะคะ คือเป็นไก่เปล่าค่ะ
ตะเพียนทอง ไล่ไหลเต็มไปหมดแล้วลูก
ร้อนข้างนอกก็เยอะนะ
อืม ตรงเจษฎานะ มีเส้นอะไรบ้างคะเนี่ย
เส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่เส้นใหญ่
ลูกค้ามาแล้วเรียกหนูหนูเดินไม่ได้
มาผักไม่พอมันไม่สวย ลูกน้องนะ ลูกน้อง2,000แล้ว2,000 กว่าแล้ว ที่มาพามาคือใครอ่ะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาเลย เดี๋ยวเจ๊วางข้างนอกแล้วกันนะถ้าเกิดไม่เจออ่ะมากี่โมง ไม่มาเอาเออ ไอ้กาเดินมาเลยเดิน ผมแล้วไอ้นครผมคิดถึงแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลงไอ้นี่ให้ ไม่ใช่ปลาแบบวัดใช่ป่ะ
อ่ะ
นี่นะ ร้านเลยนะ
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
ต้มยำค่ะ ต้มยำไก่ เองเราทำแค่เองกินดีกว่า
รอปลามาเยอะกลัวแล้ว
มีเก้าอี้นะ
นี่คือเมนูอะไรคะ
อันนี้คือข้าวแห้งจ้ะ
ต่างจากอย่างข้าวต้มยังไง
คือว่าไม่ใส่น้ำ
อืม
จะเป็นราดข้าวแล้วก็มีกระเทียมโรยหน้า เดี๋ยวมีให้ไก่ขอสักนิด
แนะนำหน่อยค่ะว่าคนที่อยากมาทานที่นี่ต้องทำยังไง
เดี๋ยวปลาวันนี้ใหม่ เกงขาสั้นมา อ๋อแนะนำลูกค้านะคะท่านใดถ้าอยากจะมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน ใส่รองเท้ากางเกงเป็นกางเกงขาสั้นดีกว่านะคะก็เป็นรองเท้าแตะมันจะสะดวกกว่าค่ะ นี่ดูน้องปลานี่เยอะมากเลยนี่ ลงเป็นกางเกงขาสั้นดีกว่านะคะ แล้วก็รองเท้าแตะจะสะดวกกว่า ถ้าเป็นกางเกงขายาวนี่จะลงมาลำบากเนาะ นี่ปีเดียวแม่
มาเล่นน้ำ แล้วเล่นน้ำเล่นน้ำอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาตกใจ บ๊ายบายบ๊ายบาย
กลับมาทุกปีเหมือนกัน